สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ ทั้งไก่ทั้งไก่ ทั้งประเทศนอกประเทศไทยเฮาเมืองลาวจ้า มาเด้อมากินส้มตำนำยายต่อมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายว่าสิตำส้มตำกินกับทอดปลานิลจ้า พริกแห้ง ผักก็มีผักชีลาวกะหล่ำหัวหอมแดงนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกสดพริกแห้ง พริกสดพริกแห้งกระเทียมพริกไทยพริก กระเทียมพริก แดงพริก แห้งจ้ะพี่น้อง ยังแซ่บ กระเทียมพริกสดพริกแห้งผสมกันค่ะมันจะได้อร่อยอร่อยหอมดีจ้ะพี่น้อง ใส่ตัวฝักยาวน้ำจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมากินตำมะกอเผ็ดๆน้ำยายทอดปลาหนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ยายกำลังอุ่นข้าวเหนียวค่ะพี่น้องกินฮ้อนๆกัน ลงมือตำกันเลย เผ็ดๆมันก็แซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบ่ายยาย <laughs> มาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำยายต่อมค่ะพี่น้อง ทอดปลานิ่นแดดเดียว ตำบักทั่วโขกบักทั่วใช่น้ำ ใส่บักทั่วเตรียมไว้นั่นบัดนี้พี่น้อง ใส่บักเขือเทศใส่บักนาวจ้า บักเขือเทศการแพงแพงวันนี้แม่บักเขือเทศขึ้นพี่น้องเลย โลละหกสิบบาทโลหนึ่ง ใส่บักเขือเทศใส่บักนาวใส่ปูจ้าพี่น้องตำปูปลาร้า ปูน้ำปลาจ้า ปูน้ำปลาปลาร้า เอาแซ่บๆเข้มข้นเลยค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลจ้า ชูรสจ้า ตามด้วยบักนาว นาวสองขีดค่ะพี่น้อง มาซุปเล็กเลยค่ะ จะเผ็ดบ่จ้ะพี่น้อง ตำแซ่บๆรสจัดๆเลย มาเด้อจ้ามาเด้อแก้ง่วงนำยายจ้ะพี่น้อง ตำบักกอปูปลาร้ามันกระทอดปลานิ้นค่ะพี่น้อง ตำเครื่องมันเสร็จแล้ววันนี้เอาเสร็จลงค่ะพี่น้อง ยายหาหมองตั้งกล้อง ตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวจ้าเด้อพี่น้องเลย ยายกำลังทอดปลาค่ะพี่น้องทอดปลานะ ข้าวอุ่นข้าวเหนียวอุ่นแล้วค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำยายจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นยายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะแซ่บ อืม เผ็ดอย่างมหัดมหันเลยค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อมาแซ่บน้ำยายต่อม น่ากินบ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อ เผ็ดขนาด กินบ่จ้า รอทอดปลาไปเลยค่ะพี่น้อง ปลาก็กำลังสุกแล้วค่ะพี่น้อง เอาจับด้านกัน เสร็จแล้วจ้า มาพี่น้องเอ้ยมานี่มาลงมือกันเลยค่ะ มามาแซ่บนำกัน มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทอดปลาฮ้อนๆจ้ะส้มตำเผ็ดๆ
ลงลง มาส้มตำ
มามามา
ส้มตำมาส้มตำ
เหนียวฮ้อนๆ
อืมครับ อ่าเสิร์ฟมานะ
ปลาร้านัวดิ ผักนี่บะเขีย ถั่ว หอมแดง กับของเผ็ดๆด้วยกัน ฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อน ล้างไว้ให้เย็น ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ส้มตำก็เผ็ด ปลาก็ฮ้อน <laughs> อืม ข้าวก็ฮ้อน ปลาก็ฮ้อน แซ่บ เอากันอำลำมันนี่ตำมะกอก บ่เผ็ด
น่าเขาบุ้ง
อยากอยู่
บ่
บ่สันอยากอยู่มันต้องลวกมันลวกกินได้
บ่ช่วย
งามคักเนาะ
อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืม กินข้าวเที่ยงบ่าย
คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมจุ่มแพแซ่บบ้านๆในเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ